ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามแนวทางของแม่ภานะคะ แม่ภางวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้วิ่งรูดสามนะคะ เพิ่นให้สามเจ็ดกับสามเก้านะคะ ผลปรากฏว่าเลขออกข้างบนสี่ห้าสามนะคะ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนก็โทรมาคอมเมนต์มาให้นนทิยาตามให้นะคะ เพิ่นมักเลขวิ่งเลขรูดของแม่ภานะคะ งวดนี้แม่ภาก็ให้มาแล้วนะคะ เป็นเลขวิ่งรูดหางเดียวนะคะ แล้วแม่ภาเพิ่นก็มัก คู่หนึ่งนะคะ เพิ่นจับคู่แล้วเพิ่นก็ไปซื้อเองเอาลอตเตอรี่นะคะ ซื้อไว้หลายคู่นะคะ แล้วเพิ่นก็ฝันนะคะ เอาลอตเตอรี่ไว้เป็นเลขหางเดียวเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้ปลาเต็มถุงนะคะ จะเป็นเลขตัวใดที่แม่ภาดึงไว้นะคะ เป็นเลขตัวใดไปชมนำกันนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทางช่องนี้เด้อค่ะเด้อ แม่ภาเพิ่นจะขายลอตเตอรี่อยู่หน้าธกสสาขาอำเภอห้วยเม็กนะคะนนทิยาจะทายโดนเว้าโดนบ่ได้นะคะ เพราะว่าคนหลายนะคะ นะคะ กับเกรงใจเพิ่นจักน้อยนะคะ แต่ว่าตัวเลขแม่ภาเพิ่นกับบ่แพงนะคะ นะคะ จะเป็นตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ
พ่อใหญ่อั่นผู้เพิ่นมานำเพิ่นว่าอั่นคืออันสามหาหา
อืมแม่ภา
ออกทะเบียนรถเนาะออกอันทะเบียนรถสองสามหาหาน่ะ
นี่แม่เลขแม่ภาแม่เพิ่นให้วิ่ง วิ่งรูดสามบนล่างให้สามเจ็ดสามเก้าเน้นสามเจ็ดพี่น้องเอ้ย
ออกสามออกหาสาม
ออกสี่หาสาม ยิ้มอยู่นี่ละถือบ่แม่ภาถือบ่
ก็ไปซื้อสามเจ็ดนั่นเด้
เออว่าหันก้อนหนูสิมา เอฟ ซี โทรมาเด้แอดย่ำได้สิไปหาแม่ภาแต่ว่าสิไปมื้อนี้ล่ะไปเซ็นเอกสารธกสก็สิไปหาเพิ่นซั่นน่ะว่า บ่บ่ได้รูดเอามันบ่แม่แม่ถือบ่
บ่เอาแต่สามเจ็ดไหมกับสามเก้าบ่บ่หลุดเลย
เนาะเห็นแม่แม่ภาว่าเน้นสามเจ็ดรูดสามผู้ใดมีเงินก็รูดเลยเด้อสั่นรูดตัวเดียวเนาะ ทะเบียนรถก็เห็นอยู่เนาะ
งานจากทะเบียนรถกับไทยเบิ่งอยู่เนาะ
ทะเบียนรถอยู่เฮีย ถ่ายถ่ายให้เบิ่งอยู่
งวดนี้งวดนี้
บ่ฝันเกี่ยวเลยบ่รถ
บ่ยบ่
อืมเขาเจ้าบ่ว่าแมวขับรถติ
คักก็นั้น
ว่าเด้อแม่เว้าเองว่าคักก็นั่น
งวดนี้ก็เด่นหาคือเก่า
บ่
จ้าเด่นหาเด้องวดนี้เด้อหาแนวติดหาเลยบ่รู้ว่าหาหยังล่ะ
ผู้ใดมักรูดมักแล่นนี่ห้าเลยเป็นบ่แม่
จ้า แม่นค่ะแต่ว่าแต่ว่าเอาไว้แล้วดิหาสอง
เอาเอาไว้หาสองบ่บ่บ่
เอาหาสองอะไรนี่แม่ค่ะ
บ่ขายให้ลูกค้าบ่แม่
แม่ค่ะเอาไว้
ให้มาเบิ่งก็เด้อ
เนี่ยเอาไว้แล้วแม่ค้าเอาไว้แล้วเด้อ
เออพี่น้อง
อืมจ้ะ
มีแต่ห้าสองล้วนๆเก้าหาสองสี่หาสองหนึ่งหาสอง
จ้ะแต่ว่าเพิ่นสิมักนำบ่แค่นั้นล่ะ จ้ะ
งวดนี้แม่หายหางเดียวบ่แม่
แม่นจ้ะหายแต่หามันแต้มมันมาหาแหม
ให้รูดหาตัวเดียวแต่ว่าจับคู่ให้ให้หาสองหางเดียว
แม่นจ้ะมักหาสองเลยเอาไว้
มเอาไว้ตั้งมือใดเนี่ย
เอาไว้หลายมือแล้วตั้งมือเฮ็ดไว้เลยเฮ็ดแต้มมันไว้แล้วก็คือดึงไว้เลย
บัดนี้ฝันดีบ่เอาไว้แล้ว
ฝันว่าได้ปลา ฝันว่าได้ปลาเต็มถุงเลยแม่ไปจับปลาแม่เอานี่ไว้เด้จักสิคิวว่าคิว
อ่าน เอาลอตเตอรี่ไว้สามใบฝันว่าได้ปลาเต็มถุง
แม่นจ้ะ ปลาปานปลานิ่นไหมโอ้ปลาปลาตะเพียนไหมวานมาน้ำน้ำนี่เก็บเอาเต็มถุงเลยในความฝัน
อืม คนอื่นได้น้ำบ่
บ่ก็ปั่นไผเลย
เอาผู้เดียว
เอาผู้เดียว
อันลอตเตอรี่นี่ในในในแผงนี่บ่มีหรอมันบ่นี่เลขตัวนี้
บ่จ้าบ่มีแล้วเอาหมดแล้ว
โอ้ก็อยู่นำแม่นี่แหละสว่าซั่นอื
จ้ะ
มหาสองหางเดียว
เล่นหาเด้องวดนี้เด้อรูดเอาก็ได้ผู้มัก
ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นนี่สามารถวิ่งได้บนล่างมันบ่
แม่นจ้ะ แม่น
ห้าตัวเดียว
เพราะว่าเฮาก็กำหนดไว้เนาะเห็นบ่สาม
วิ่งได้บนล่าง ค่ะ
สามก็ยังมันยังมาบนเนาะอันนี้ก็บ่มั่นใจดอกว่ามันสิมาล่างหรือบนแต่มัก
แม่
มักตัวนี้
ค่ะให้เป็นแนวทาง
ก็เลยเอาไว้ จ้ะ
เพิ่นว่าวิ่งรูดห้าแต่ว่าเพิ่นซื้อไว้เพิ่นว่ามักตัวนี้มักหาสองนะคะ
จ้ะเอาลอตเตอรี่เจ้าของไว้มาแล้ว
นะคะเพิ่นเอาไว้ผู้เดียวแล้วนะคะอืม
จ้ะ
เอาไว้แล้วฝันดีเพราะแม่นเข่าแล้วจ้ะแม่
ก็ว่าเนี่ยเนาะความฝันเนาะ
อืม จ้าเป็นแนวทางนะคะแม่ค้าเพิ่นก็อยู่นี่เด้อค่ะเด้อเพิ่นจะขายลอตเตอรี่อยู่หน้าธกสสาขาอำเภอห้วยเม็กนะคะ ผู้ใดอยากอุดหนุนแม่ก็มาเด้อค่ะเพราะว่านนทิยาทายทำนี่จะเสียงดังจักน้อยเสียงคนเสียงรถก็บ่เป็นหยังนะคะแต่ว่าตัวเลขเฮาก็ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะว่าวิ่งตัวใดรูดตัวใดนะคะขึ้นหน้าจอให้
อืม ขึ้นหน้าจอให้เพิ่นแหน่เด้อ
ขึ้นหน้าจอให้ตลอดค่ะแม่นแม่นบ่โซ่กระดาษก็ขึ้นหน้าจอให้นะคะวิ่งห้ารูดห้าบนล่างนะคะ
จ้าวิ่งหาบนล่าง
ค่ะ แม่ค้าหายคู่เดียวคือหาสองพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันพลาดนี่รูดเลยนะค่ะ
จ้ากันพลาดไว้
ตั้งแต่ หาศูนย์
ว่าหาหนึ่งหาสองจังสี่ก็กันไว้น้ำโหลดเนาะ
อืมค่ะ
รูดหาโหลดไป
รูดหาเลย
ล่างบน
พี่เลยแม่มันจะไม่ได้ยับดู
อ๋อคนขายขนมนะคะผู้ใดอยากอุดหนุนแม่ภานี่เด้อค่ะ เพิ่นอัธยาศัยดีมากตัวเลขก็บ่แพงนะคะบางครั้งนนทิยามาตามซ่าอยากได้เร็วก็มาอุดหนุนแม่เพิ่นจะมาตามได้นะคะ
วิ่งหาให้ วันนี้
นะคะ
วันนี้ก็วิ่งหาคือกัน
เอฟ ซี มันมาตาม
เออสัมผัส
นะ
อืมว่าหาไกลหนึ่งก็หา
แต่ เอฟซีนะคะเอฟซี มาตามนะคะ
เออสามก็หา
นะคะก็มีคนขายลอตเตอรี่อยู่
มันมาน้ำกัน
นะคะเพิ่นก็อยู่นำกันสามแผงสี่แผงเนี่ยนะคะนะคะนะคะลอตเตอรี่นะคะ ตัวเลขกระลายนะคะผู้ใดอยากมาอุดหนุนก็มาเด้อค่ะอยู่ ธนาคารค่ะ ที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ขาย นะคะขนมนั่น โอ้ขนมตาลก็มีพ่อแมนมาขายมือแรกบ่เนี่ย
อันจ้ามาขายอันเท่อนึงละล่ะโดนหลายมือแล้วหัวจังเลยมาอีกนี่ล่ะ
อืมบ่ได้ขายทุกมื้อนะคะ
จ้าว่าช่วงนี้อันเงินผู้เฒ่าออกก็เลยเห็นมาขายแต่จีก็มาขายอยู่ช่วงนึงอยู่แต่ว่ามันก็บ่ค่อยมีคนแหม
จ้า จ้าจ้า
ก็เลย
นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอา
ซอยอุดหนุนเด้อค่ะ แม่ภาเพิ่นก็ให้วิ่งห้ารูดห้าห้าตัวเดียวเดี๋ยวนนทิยาจะ ขึ้นหน้าจอให้แล้วก็จะเขียนใส่กระดาษให้นะคะ ให้มาอุดหนุนกันรีวิวให้ ขายทุกมื้อบ่ค่ะ
บ่บ่ได้ขายซุมื้อครับ
ปกติเฮ็ดหยังอยู่
ก็ขายขนมนี่แหละครับ
อันขายขนมย่ำย่ำมื้อเช้าขายอยู่หน้าตลาด อยู่หน้าอำเภออยู่ข้างหอประชุมนะอยู่อยู่อันตรงศาลาถารถ
อ๋อ บ่า
บัดที่นี่ขายให้ละประจำแต่ว่าช่วงนี้ว่าเงินผู้เฒ่าออกผู้เฒ่ามากเขาเจ้าผู้เฒ่าอยากกินกันเลยมา
ค่ะ อันนี้เฮ็ดเองบ่เนี่ย
จ้าเฮ็ดเองค่ะต้นบักตาลเจ้าของเองค่ะ
เฮ็ดเองทำเอง
ทำเองกันเองเฮ็ดเอง
มารับประกันรับประกัน
ตาลนี้
หมูตาลหน่วยสดๆเลยครับเป็นหน่วยของมันเลย
อืมตาลแท้ๆเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
จ้ามีมีต้นบักตาลของเจ้าของแล้วมันสูงมันกินน้อยอ่อนบ่ได้มันก็เลืยค่ะมันมันโลนจ้า
อ มขนมตาลขนมกล้วยขนมตาลกล่องละยี่สิบบาทเด้อค่ะมาซอยอุดหนุนนะคะคนไทยช่วยเหลือกันนะคะ
ค่ะก็ยี่สิบบาท
ไทยช่วยไทยซื้อของไทย เพิ่นกันเพราะอยากให้นนทิยาถามเพิ่นติดราคาไว้เลยยี่สิบบาทนะคะนะคะอุดหนุนกันเด้อค่ะบ้านเฮานะคะ
ตาลกล้วย
ขนมกล้วยขนมตาลกล่องละยี่สิบบาทอยู่หน้าธกสอำเภอห้วยเม็กนะคะ นะคะ แล้วก็ขายบ่แพงนะคะนะคะ เขาแล้วติดราคาไว้นะคะ ค่ะค่ะในคลิปนี้ก็จะเป็นเลขแม่ภานะคะแม่ภาให้วิ่งห้ารูดห้าบนล่างนะคะเพิ่นบอกว่าส่วนโตเพิ่นมักเลขห้าสองเพิ่นเอาไว้หมดแล้วนะคะเอาไว้แล้วก็ฝันดีนะคะ
กล้วย
ฝันดีฝันว่าได้ปลาเต็มถุงนะคะปลานี่ได้คนเดียวนะคะสรุปว่าในคลิปนี้ มีเลขวิ่งมีเลขห้ากับ ห้าสองหางเดียวนะคะ นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปคลิปให้นะคะ กับว่าอยากอยู่หน้าร้านเพิ่นบ่ได้นะคะแม่ค้าเพิ่นขายลอตเตอรี่นะคะอยู่หน้าธกสนะคะ ขายขนมตาลขนมกล้วยนะคะ
รถแค่เก่าละ
เจ้าเดี๋ยวเปิดนี่
อยู่ป่าห่มไม้
ลงมาแล้วปะเนี่ย
ก็พอได้ขายอยู่นะคะ
เมื่อไหร่เห็นอยู่รถ
อ๋อ
ค่ะนนทิยาก็สิสรุปคลิปนะคะ เลข แม่ภานะคะแนวทางของแม่ภาเลขวิ่งเลขแล่นนะคะงวดนี้นะคะ เพิ่นให้วิ่งรูดห้าตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนรางนะคะสำหรับเลขจับคู่นะคะส่วนโตเพิ่นว่าเพิ่นมักห้าสองนะคะ เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้ที่เพิ่นฝันดีฝันว่าได้ปลาเต็มถุงคือเลขห้าสองนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สำหรับ เอฟ ซี อยากรูดนะคะ อยากรูดก็รูดได้นะคะตั้งแต่ห้าศูนย์ยันห้าเก้านะคะเขาก็บ่รู้ว่าตัวใดจะมาตัวใดจะใกล้เคียงนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ แนวทางของแม่ภามีซ้ำนี่เด้อค่ะในงวดวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกหกนะคะ นะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางของแม่ภานะคะโชคโชคมันมันเฮงเฮงปังปังค่ะ